เออรู้ละไปรัดโฟ
เอามึง ไม่ชุบอ่ะ
เออเดี๋ยวกูชุบ
ชุบชุบ
กูอยากดูอะตอรอมันจะตึงปะ น้องตอรอตึงปะ
โฟไม่ได้อยู่แลนด์ขาว
<laughs>
หนูจะส่งเคสหนูจะกดสัญญาณเรียกตำรวจ
อยู่แถวโรงพยาบาลนู่นน่ะ โอเคโล
มันโดนมันโดนปรับเยอะปะ
สิบเท่า
ตาโลตาโล
<laughs> ทำไมไม่ชมหนูอะ
ปล้นไม่ได้ตลอดต้องสิบคน
เอาตอรอต้องสิบเหรอ อันนี้แม่งหลอก
หืม
ใช่เหรอตอรอต้องสิบเหรอ
ใช่ใช่ลองดูดิ
โอ้งอมว่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้งอมไอ้เหี้ยปล้นไม่ได้ไอ้เหี้ยงอม
วาย
แค่แค่หมอหมอไม่ได้เหรออะไร
วาย
ไม่ไม่
วะ
วาย
มึงวางวาง
วาย
วางแล้วกดจีดู
เหี้ยเอ้ยกูกดละ